สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงในช่วงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในปี 2012 ซึ่งในช่วงนั้นอาจจะมีทั้งข่าวเรื่องแบบวันสิ้นโลกของชาวมายันนะครับ แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษยชาติที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในการสำรวจอวกาศ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมในปี 2012 นั้นนะครับ NASA ก็ได้ประกาศข่าวที่สั่นสะเทือนโลกวิทยาศาสตร์นั่นเอง ก็คือ Voyager 1 นะครับ ยานอวกาศที่เก่าแก่ถึงอายุ 35 ปี ได้ก้าวออกจากระบบสุริยะของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็กลายเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นชิ้นแรกที่เดินทางไปถึงอวกาศระหว่างดวงดาวได้สำเร็จนั่นเอง แต่รู้ไหมนะครับผม การค้นพบครั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆ นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้เวลาเกือบปีเต็มนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลและก็สิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้น มันก็จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลนี้ไปตลอดกาล วันนี้เราจะไปดูกันว่าในปี 2012 นั่นเองนะครับ Voyager 1 ได้ค้นพบอะไรกันบ้าง และมันสำคัญตรงไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องราวครั้งนี้กันนะครับ ใครสนใจเรื่องนี้ก็ไปฟังกันได้เลยนะครับ กับ Voyager 1 นั่นเองครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกกันนะครับ การข้ามเส้นขอบฟ้าของสุริยะหรือเรียกว่าเฮลิโอสเฟียร์นะครับ รู้ไหมนะครับว่าระบบสุริยะของเรานั้นไม่ได้จบแค่ที่ดาวเนปจูน แต่ก็มีเขตแดนที่เรียกว่าเฮลิโอสเฟียร์ ซึ่งเป็นบริเวณที่ลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ยังคงมีอิทธิพลอยู่ และก็ Voyager 1 ก็เป็นยานแรกที่ข้ามเขตแดนนี้ไปได้ นักวิทยาศาสตร์นะครับได้ทราบว่า Voyager 1 ออกจากเฮลิโอสเฟียร์แล้ว เพราะว่าเครื่องมือวัดรังสีคอสมิกบนยานแสดงการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน กัมมันตรังสีจากอวกาศลึกเพิ่มขึ้นอย่างมาก ขณะที่รังสีจากดวงอาทิตย์ลดลงเกือบหมด ดร.เอ็ดเวิร์ด สโตน หัวหน้าโครงการ Voyager ได้กล่าวไว้ว่าเราได้เข้าสู่ดินแดนใหม่ที่ไม่มียานอวกาศใดได้เคยไปถึงมาก่อน แล้วมันสำคัญยังไงนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มโครงการอวกาศนี้ ความฝันที่จะส่งแบบของไปนอกระบบสุริยะ และก็ในปี 2012 ความฝันนั้นก็ดันกลายเป็นจริงแล้วนั่นเองนะครับผม ประเด็นที่2นะครับ ข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่ Voyager 1 ส่งกลับมาในปี 2012 นั้นก็มันก็เหมือนปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอวกาศระหว่างดวงดาวเลยทีเดียว ข้อมูลสำคัญประการแรกคือการค้นพบว่าสนามแม่เหล็กในอวกาศระหว่างดวงดาวนั้นแรงกว่าที่เราคาดการไว้ถึง 10 เท่า นี่หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าทฤษฎีเก่าๆที่เราใช้มาต้องปรับใหม่กันหมดเลย อีกอย่างหนึ่งที่น่าแปลกใจก็คือความหนาแน่นของอนุภาคในอวกาศระหว่างดวงดาวนั้นสูงกว่าที่คิดไว้ อวกาศมันไม่ได้ว่างอย่างที่เข้าใจกันนะครับ แต่เต็มไปด้วยอนุภาคและก็รังสีต่างๆ และที่สำคัญที่สุดก็คืออุณหภูมิของพลาสมาในบริเวณนี้สูงถึงหลักหมื่นองศา ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะช่วยเราได้เข้าใจและการก่อตัวและก็พัฒนาของจักรวาลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ นี่ข้อมูลในปี 2012 ยังแบบคงถูกนำมาวิเคราะห์ และก็ใช้ในการวิจัยจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้นึกถึงก็คือความยากลำบากในการสื่อสารกับ Voyager 1 ในปี 2012 ก็ลองคิดดูนะเพื่อนๆว่ายาน Voyager 1 อยู่ห่างจากโลกถึง 18,000 ล้านกิโลเมตร สัญญาณที่เราส่งไปใช้เวลาเดินทางถึง 17 ชั่วโมง แล้วก็เมื่อได้รับคำสั่งแล้วการตอบกลับเราก็ต้องรอเวลาอีก 17 ชั่วโมงเช่นกัน ก็ลองนึกภาพดูนะครับผมว่าเราส่งคำสั่งไปเมื่อเช้ากว่าจะได้รับการตอบกลับก็คือในวันถัดไปเท่านั้น การควบคุมยานต้องวางแผนล่วงหน้าถึงหลายวันเลย และที่ท้าทายที่สุดนะครับ ในปี 2012 ยาน Voyager 1 มีพลังงานเหลืออยู่แค่ 270 วัตต์เท่านั้น น้อยกว่าหลอดไฟในบ้านยังไงนะครับ นักวิทยาศาสตร์ต้องเลือกแบบว่าจะปิดเครื่องมือไหน หรือว่าปิดเครื่องมือเครื่องไหนเพื่อจะให้แบบเซฟพลังงานเอาไว้ แต่ทีม NASA ก็หาทางแก้ไขได้อย่างชาญฉลาดนะครับ พวกเขาปิดเครื่องทำความร้อน เปิดเครื่องมือที่สำคัญที่สุดเท่านั้น แล้วก็เขียนโปรแกรมใหม่เพื่อให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด ความพยายามเหล่านี้ทำให้เราได้ข้อมูลที่ล้ำค่าที่ไม่มีที่ไหนในจักรวาลจะหาได้อีกนะครับผม และสุดท้ายนะครับ ความสำเร็จของ Voyager 1 ในปี 2012 ก็ได้เปิดหน้าใหม่ให้กับการสำรวจอวกาศในอนาคตนะครับ ข้อมูลที่ได้จากยาน Voyager 1 กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการใหม่ๆ เช่น Breakthrough Starshot นะครับ ที่วางแผนส่งยานขนาดเล็กไปยังดวงดาวที่ใกล้ที่สุดภายในศตวรรษนี้ การศึกษาระหว่างเหมือนกับระหว่างดวงดาว แบบ Voyager 1 ก็ยังช่วยให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมที่ยานอวกาศในอนาคตจะต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นแรงรังสี สนามแม่เหล็กหรือว่าอุปสรรคต่างๆนั่นเอง แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเทคโนโลยีสื่อสารระยะไกล ระบบพลังงานที่ต้องประหยัด และก็การวิเคราะห์ข้อมูลอัตโนมัติล้วนที่ได้รับการพัฒนามาจากประสบการณ์กับ Voyager 1 นั่นเองนะครับ และก็ที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เรื่องราวของ Voyager 1 ก็ยังได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ รุ่นใหม่ได้หันมาสนใจวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีกัน คนที่ได้ยินข่าวนี้ตอนเป็นเด็กบางคนอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปแล้วก็ได้ครับ ที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบคิดค้นที่จะพา เราไปดวงดาวอื่นในอนาคตนั่นเองนะครับผม เรามาสรุปประเด็นสั้นๆเกี่ยวกับยาน Voyager 1 ในปี 2012 กันสักเล็กน้อยนะครับผม อย่างแรก Voyager 1 ได้ข้ามออกจากระบบสุริยะเป็นยานแรกของมนุษยชาติ กลายเป็นเหมือนกับทูตแห่งโลกในอวกาศลึกนั่นเองนะครับ อีกอย่างคือข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เราได้รับนั้นก็เหมือนกับได้ปฏิวัติความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับอวกาศระหว่างดวงดาวตั้งแต่สนามแม่เหล็ก หรือว่าความหนาแน่นของอนุภาคจนไปถึงอุณหภูมิพลาสมานั่นเองนะครับ อีกอย่างก็คือการสื่อสารและการควบคุมยานในระยะไกล กลายเป็นความท้าทายที่พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือความสำเร็จนี้ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับโครงการสำรวจอวกาศในอนาคตแล้วก็สร้างคนรุ่นใหม่ๆที่หลงใหลในวิทยาศาสตร์นั่นเอง การเดินทางของยาน Voyager 1 นะครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความมุ่งมั่น ความคิดสร้างสรรค์และการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับของมนุษยชาติ สามารถก้าวข้ามขีดจำกัด และก็ไปให้ไกลกว่าที่เคยคาดคิดไว้ได้นั่นเองนะครับผม ก่อนจบเรามาดูเกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับ Voyager 1 ในปี 2012 กันดีกว่าครับ Voyager 1 ใช้พลังงานจากการสลายตัวของพลูโทเนียม ไม่ใช่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามันไปไกลเกินกว่าแสงอาทิตย์จะมีประโยชน์นั่นเอง แล้วก็ในปี 2012 Voyager 1 ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วถึง 61,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่ากระสุนปืนถึง 10 เท่านะครับผม อีกข้อมูลหนึ่งก็คือ Voyager 1 ส่งกลับมาใน 1 วันมีเพียง 160 บิตต่อวินาทีช้ากว่าอินเทอร์เน็ตในบ้านเราหลาย ๆ เท่านะครับ ข้อมูลที่เขาส่งมา ยาน Voyager 1 มี Golden Record ติดไปด้วย ซึ่งเป็นแผ่นทองคำบรรจุเสียงดนตรีภาษาและก็ภาพจากโลกเผื่อมีมนุษย์ต่างดาวเจอนั่นเอง นักวิทยาศาสตร์คาดว่า Voyager 1 จะยังส่งข้อมูลกลับมาได้จนถึงปี 2025 นะครับ หลังจากนั้นก็จะอาจเงียบหายไปตลอดกาลนั่นเองนะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับยาน Voyager 1 ในปี 2012 ที่จะสอนให้เรารู้ว่าความฝันที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ก็สามารถเป็นจริงได้ด้วยความพยายามและก็เวลานั่นเองนะครับผม และมีใครได้ติดตามเรื่องราวของยานนี้มาตั้งแต่ต้นไหมครับ หรือว่ายังคอยติดตามเรื่องราวที่แบบเดินทางไปอวกาศ หรือว่าข้ามผ่านดวงดาวครั้งนี้อยู่นะครับผม แล้วก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนหรือว่าออกเสียงยังไงตกหล่นนะก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างเอามาจากทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวหรือว่าคอนเทนต์แนววันนี้มีอะไรหรือวันนี้ในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวฆาตกรต่อเนื่องประวัติศาสตร์เพลงมังงะภาพยนตร์หรือว่าการ์ตูนอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ผมไม่แน่ว่าเรื่องราวพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนคิดถึง หรือเป็นเรื่องที่เพื่อนลืมไปแล้ว หรือว่าเรื่องราวที่เพื่อนสนใจก็ได้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ